Teen News อัปเดตข่าวสารเพื่อการเรียนรู้กับช่วง Teen News
รายการ Teen Time วันนี้นะคะคุณผู้ฟังช่วงของ Teen News การแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยรัฐบาลใช้ทั้งแนวทางในการป้องกันแล้วก็ปราบปรามนะคะแน่นอนว่าการป้องกันมันย่อมส่งผลที่มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าตรงที่มันจะได้ไม่เกิดปัญหานั้นนะคะแต่ว่าในด้านของการปราบปรามก็เป็นกระบวนการหนึ่งคุณผู้ฟังที่พอมันมีปัญหาแล้วเนี่ยก็จะต้องแก้ไขมันนะคะซึ่งปัจจุบันถ้าเป็นในเรื่องของการปราบปรามก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายนะคะตามมาตรการต่างๆทีนี้ของสตูลเรานะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถดำเนินการจับกุมคดียาเสพติดได้ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า คดียึดทรัพย์สินเครือข่ายยาเสพติดได้เจ็ดสิบห้าล้านบาทกว่าๆมีมาตรการที่เข้ามาแก้ไขปัญหานี้นอกเหนือจากการปราบปรามก็คือการป้องกันนะคะก็จะใช้กระบวนการชุมชนกระบวนการของครอบครัวต่างๆที่เราก็รู้กันว่า ถ้าเราตระหนักว่าปัญหายาเสพติดมันไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่งเราก็จะสามารถป้องกันมันได้นะคะชุมชน และยังมีมาตรการบำบัดรักษาอย่างบางคนเนี่ยไปหลงผิดไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วคือไปเสพอย่างเงี้ยนะคะก็ สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาได้ก็จะมีค่ายศูนย์ขวัญแผ่นดินของแต่ละจังหวัดของสตูลก็มีก็นำเอาคนที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไปเสพยาเสพติดเนี่ยไปเข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะจะได้เลิกเสพยาเสพติดค่ะทีนี้ล่าสุดในอีกหนึ่งแนวทางในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนายเอกรัฐหลีเสนท่านเล่าให้ได้ฟังนะคะว่าการที่จะแก้ไขปัญหานี้ก็ประชาชนสามารถที่จะเป็นหูเป็นตาเป็นช่องทางที่ศูนย์ดำรงธรรมนั้นได้เปิดขึ้นมานะคะก็คือเดิมทีศูนย์ดำรงธรรมนั้นทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่แล้วเรื่องของปัญหาคับข้องใจในชีวิตประจำวันการไม่ได้รับสิทธิ์ต่างๆหรือว่าการสูญเสียสิทธิ์ใดๆและอื่นๆที่อยากให้ทางส่วนราชการหรือส่วนงานที่เกี่ยวข้องได้ไปช่วยเหลือเราก็แจ้งผ่านศูนย์ดำรงธรรมกันไปจะเป็นไปที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอซึ่งอยู่ณที่ว่าการอำเภอหรือว่าจะเป็นที่ศาลากลางจังหวัดสตูลอันนี้เป็นศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนะคะหรือจะโทรแจ้งผ่านสายด่วนหนึ่งห้าหกเจ็ดก็ได้ค่ะทีนี้การแจ้งปัญหายาเสพติดนะคะก็สามารถแจ้งผ่านศูนย์ดำรงธรรมได้หรือใครที่อยากให้ลูกหลานเข้าสู่กระบวนการบำบัดนะคะก็แจ้งผ่านสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมหนึ่งห้าหกเจ็ดได้ทางจังหวัดสตูลต้องการที่จะให้ศูนย์ดำรงธรรมเป็นอีกหนึ่งช่องทางค่ะที่สามารถให้บริการประชาชนสำหรับการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้เช่นเดียวกันในขณะเดียวกันเขาก็มีการ พูดถึง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้พูดถึงชุมชนชุมชนหนึ่งอยู่ในสตูลเราที่แก้ไขปัญหายาเสพติดได้เพราะว่าชุมชนเขาเข้มแข็งมากเป็นชุมชนที่เดิมทีนะคะประชาชนก็ประกอบอาชีพประมงทำการเกษตรแต่ว่าพอตอนหลังก็มองเห็นช่องทางว่าสามารถสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวได้เขาก็เลยกลายเป็นชุมชนท่องเที่ยวในช่วงระยะหลังมา ก็มีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็กิจกรรมนักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินแล้วก็ส่วนส่วนที่เขาสามารถทำแล้วทำได้เห็นผลทุกๆอย่างที่เขาอยากจะทำเลยรวมถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยก็คือความเข้มแข็งเป็นหนึ่งเดียวกันของคนในชุมชนนั่นก็คือที่บ้านท่าข้ามควายอยู่ที่อำเภอทุ่งว่านะคะตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเปิดให้บริการการท่องเที่ยวแล้วด้วยนะใครสนใจอยากจะไปเที่ยวก็ไปได้หรืออยากจะไปศึกษาดูงานถึงเรื่องต้นแบบความเข้มแข็งของที่นี่ก็ไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
Teen News อัปเดตข่าวสารเพื่อการเรียนรู้กับช่วง Teen News